สวัสดีครับ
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 ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องๆนะครับ วันนี้นะฮะนำเสนอเป็นเมนู อะไร
ตำกุ้งสด
ไม่รู้
ตำถาดกุ้งสดนะครับผมวันนี้กุ้ง1.5 กิโลนะครับ นี่เลยนะครับผมแดงเดือดอีกแล้ว มาเดี๋ยวเรามากินกุ้งกันครับ วันนี้กุ้งสดๆจากแม่น้ำ
อเมซอน
น่านบ้านเรา
ว่าจะนึกว่ามาจากอเมซอน
แม่น้ำน่าน
<laughs> อเมซอนมันไกลเกินนะครับผมเอาแม่น้ำน่านหน้าบ้านก่อนก็แล้วกันนะครับ
อ่า อ๋อใกล้ดี
มาเดี๋ยวเรามากินกันเลยครับ ลองชิม
โหตัวใหญ่ด้วย
โอ้ย นี่ทุกคน
ตัวใหญ่อ่ะ
ตำถาดกุ้งสด น้ำตำนี่แบบแดงเดือดเลยครับผมแม่น้ำแบบฝนตกใหม่
แม่น้ำอ้าวก็ฝนตกน้ำลาย
<laughs>
ฝนตกใหม่น้ำก็จะแดงไง
ใช่ เพราะว่าน้ำมันไหลมาจากบนภูเขาครับผม
อ่ะ
วันนี้ก็แดงครับผม เพราะว่าหน้าฝนไง ตกเยอะ นี่น้ำแดงเดือดเลยครับ มาครับผมชิมด้วยกัน เพื่อนๆคนไหนที่ชอบเมนูกุ้งนะครับผม ไม่ควรพลาด
กินได้บ่เผ็ด
ไปก่อน เดี๋ยวให้น้อง
อืม
มะเขือเทศใครชอบ
นนท์ชอบ
ใช่
แดงครับผม
เขาบอกว่ากินแล้วแก้มแดง
ที่กินวันละโลไม่เห็นแดงเลย แก้มเขียวแก้มช้ำหมดเลย
กล่ำเลย วันละโลเลยดู
โอ้ย
อะไร
อะไร น้ำดำๆก็ตาเหรอ
อืมตอนแรกดังพึดเลย
ไปล้างน้ำ เด็ดมาก
อืม แซ่บ เป็นไรอ่ะ
น้ำต่ำก็เดินเข้าตาเลย
น้ำดำ
อือหือ
ไปกัดยังไง
นี่ ขยับมาหน่อย
กัดแล้วมันปิ้นอ่ะ
นี่คุณผู้ชม ที่แรกกะว่าจะหากุ้งอันเนี้ย
กุ้งอะไร
กุ้งลายเสือใช่
ลายเสือ
อันนั้นมันจะเหนียวหนึบเนาะ
ใช่อันนั้นแบบ
ไม่มีครับวันนี้ ได้แต่กุ้งขาวตัวใหญ่นี่มา
อร่อย
หวาน
ใช่ แล้วลูกใหญ่ด้วย
ใช่ ราชินีไหม
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยกุ้งวันนี้ของเราตัวใหญ่มากครับ นี่ น้ำตำแบบเข้มข้นมากครับผม ใส่น้ำปลาร้าแบบนัวๆใส่พริกแบบเยอะๆใช่
ผมชอบพริกอยู่แล้ว
เขาหยอกกันเหรอ <laughs> ไปแล้วครับผม มีคนเอาไปแล้วครับ1 ตัวเหลือ4 ตัวครับ
อืม
เพื่อนบ้านมาขอไป1 ตัวครับ ลูกของข้าวโพดหมาน้อย
โอ้มะนาวอย่างขมแล้ว
ผมเหรอ
ขม
อืม แซ่บดิ
บรรยากาศวันนี้ อากาศดีแล้วครับผม หลังจากฝนตกมา2 วัน
อากาศก็จะร้อน
กลางวันร้อนเนี่ยดีแล้วเพราะว่า จะให้เห็ดเผาะออกครับผม เพราะว่า
โอ้ของชอบผมเลย
ถ้าฝนตกตกแดดออกตกแดดออกนะครับเห็ดก็จะออกครับ ตอนนี้ก็อีกวัน2 วันนี้ลุ้นครับผมว่าจะออกหรือเปล่า
เก็บบนดอยไปปะ
ถ้าออกเดี๋ยวจะไปเก็บเห็ดเผาะกันนะครับ
หลังบ้านผมอะ
แต่ผมเก็บไม่เป็นนะ
นี่ไง ข้างหน้าของเรานี่ครับ เก็บไม่เป็นก็ต้องหัดเก็บครับ
พี่เกมต้องสอนผมอะ
ไม่ยากไม่ยากเก็บเห็ดเผาะมันก็แบบ
เนาะ
จะเขินอยู่บนดินถ้าฝนไม่ตกก็อยู่ในดินอ่ะต้องตาดีๆครับผม
ใช่
ถ้าใครตาถั่ว
ต้องเขี่ยด้วยใช่ไหม
ถ้าเจอแล้วเราก็เขี่ยถ้ามันอยู่ในดินเราเขี่ยถ้าแบบฝนมันตก
อืม
แล้วมันโผล่มาเราก็ไม่ต้องเขี่ย
อ๋อ
แต่ถ้าเขี่ยมันก็เจอเห็ดอ่อน
เจอแล้วก็ถ้าเขี่ยแล้วถ้าเจอลูกเล็กๆถ้ามีคนเก็บลูกเล็กๆไปปีหน้าก็จะไม่มีให้กินครับผม
ทำไมอ่ะมันหายเหรอ
มันหมดแล้ว
อ๋อ
นี่ ปีนั้นแหละมันจะแห้ง ลูกที่ดูเล็กอะที่เขี่ยขึ้นมามันจะแห้ง ถ้าอยู่ในดินมันก็จะชื้นเจริญเติบโตได้ไง ถ้าขึ้นมาปุ๊บแดดเผามันก็แห้งไง
อ๋อ มันจะแข็งด้วยใช่ไหม
มันก็ไม่โตไงมันก็ตายเซลล์อะ
ตายใช่
ส่วนมากเขาไม่อยากให้เขี่ยกันเพราะว่าเขี่ยปุ๊บ ลูกเล็กมันก็จะตายไปด้วย
อืม
มันขึ้นมาบนดินหมดไง เดี๋ยวปีนี้เดี๋ยวถ้ามันออกเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเก็บเห็ด
ปีที่แล้วพี่เกมได้เยอะเลยไหมฮะ
ก็เยอะครับแล้วเห็ดบ้านเราอ่ะ มันเป็นดินดำ
มันจะหวาน
มันจะหอมมันจะหวานครับผมไปเก็บที่อื่นมานะครับเป็นดินแดงหรือว่าที่อื่นเนี่ยมันไม่หอม
มัน
เห็ดไม่หอม
แล้วมันก็จะจืดๆอ่ะทุกคน
จืดๆรสชาติจืดใช่แต่ที่บ้านผมเนี่ยหน้าบ้านเนี่ยบนดอยเนี่ย
โอ้แต่แซ่บ
หลังบ้านผมนั่นแหละ
ใช่เวลามาเก็บมาปุ๊บมาต้มมันจะมี ความหอมเวลามันเห็ดอ่อนมันกินนมอ่ะ
ใช่
กลิ่นเหมือนนมอ่ะ
อ๋อ
ใช่ใช่
ใช่มันจะหอม แต่ที่อื่นมันธรรมดาครับจืด
โอ้แต่ห้อนหน้ามากเลยแบบนั้นนะ
ๆถ้าเก็บได้ เดี๋ยวเราจะส่งเคอรี่
นี
นี่ให้กับคุณผู้ชม
่ <laughs> เราจะได้ไหม
สำหรับเม้นแรก ใน
คน
อ๋อแค่เม้นเดียวนึกว่าส่งอันนี้
ประมาณเม้นแรกใน3 วันเดี๋ยวจะแจกให้นะครับ
อ๋อ
ถ้าทุกคนอยากได้ก็เม้นว่าอย่างนี้ครับผมอยากได้อยากเอามากินงี้ครับ
เม้นแรกใครที่เม้นแรกนั่นแหละเดี๋ยวจะแจก
เออต้อง
วัน ที่เราวันที่เราเก็บมา
อยู่ที่ความเร็วครับ
ใช่ เพราะว่าเราจะลงคลิปตอนเที่ยงนะครับผมจะลงคลิปตอนเที่ยงถ้าไม่ติดธุระนะครับผมจะลงเที่ยงตลอดนะครับถ้าติดธุระก็จะเลทๆหน่อยบ่าย 3หรือไม่งั้นก็ 6 โมงเย็นครับ
เสร็จต้องโพสในชุมชนว่าเสร็จจะลงคลิปตอนไหน
ไม่โพสให้ลุ้นเลย ถ้าบอกเห็ดออก วันไหนเก็บเห็ด ก็เตรียมตัวเลยครับผม
กดกระดิ่งไว้
<laughs>
ไม่เขาต้องกดกระดิ่งไว้ทุกคนอยู่แล้วนะ
อืม
เน็ตใครเร็วก็ได้
ใช่
<laughs>
อยู่ที่เน็ต
เมื่อคืนเขาก็ไปจับอึ่งกันมานะ
อึ่งออกครับ
ได้อึ่งมาครึ่งปุ๋ยอะ
เหรอ
ตาออดอะ
รอดอ่ะ
ใช่ แล้วตอนเย็นผมก็จะปิ้งอึ่งด้วยตอนเย็นเนี่ย
เอา
<laughs>
เออผมเห็นอยู่ในไอ้คู่ให้มันก็ไอ้
ได้
เพราะผมไม่ต้องไปเก็บไก่เลยทุกคนหลังบ้านผมนะจะมา3 ตัวไข่เต็มเลย ย่าง ลำ
สบายเนาะ
ใช่เพราะเลี้ยงไว้เยอะครับผม พ่อผมเขาจะชอบปล่อยไว้ไอตัวที่ไข่แก่ๆเขาจะดูออก แล้วเขาก็จะเอาไปปล่อย ไว้หลังบ้านแล้วมันก็จะแพร่เต็มเลย
แถวนี้ผมก็ปล่อยนะผมเก็บ เวลาผมจับมาผมก็ปล่อยนะ ตรงฝนตก แถวสระพวกนี้ก็จะร้องละมีร้องละมันก็จะแพร่ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆครับบริเวณนี้
หรืออีกหน่อยก็จะมีคนย่อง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 เข้าไปเก็บ
ใช่ มันไปเรื่อยไงมันไปแบบกระจายไปเรื่อยไงตัวไหนมีหนองน้ำก็ไปไข่แล้วมันก็จะกระจายเต็มเลยตอนนี้ กินครับผม วันนี้กุ้งแบบแซ่บๆ
ใช่ดึบหนับ
วันนี้พูดเยอะกันเหลือเกินนะ
เนื้อแน่นหวาน แล้วไม่ชอบผักอ่ะ
ผมก็ว่าหายไม่หมด
<laughs> ผักอยู่ฝั่งพี่ แซ่บๆครับ โอ้น้ำแดงเดือดคุณผู้ชมนี่แต่กุ้งเยอะมากเลยครับกุ้งตัวใหญ่1.5 กิโลนี่
นี่จุกนะเนี่ยผมเริ่มจุกแล้วเนี่ย
ไม่เพิ่งจุกดู
โอ้โหก็ดูพี่เกม
นี่นี่นี่ นี่
น้ำตำแบบ
เริ่มเผ็ดละ
มะนาว
แซ่บเวอร์
ทำทั้งทีไม่แซ่บ ไม่เผ็ดก็ไม่ถูกใจไม่สะใจนะครับผมเมื่อวานผมเห็นใครกินเนาะ ผมอยากกินเลย ดูคลิปใครไม่รู้เมื่อวานอ่ะ อยากกินของทะเลแบบแซ่บๆเลยวันนี้ได้จัดเลยครับ
คลิปใครอ่ะ
คลิปไข่หน้าเมื่อวานอ่ะ
แล้วคลิปใครล่ะ
คลิปเราเอง
อ๋อ
อ๋อ ดูคลิปตัวเอง
ชื่นใจน้ำโคก ตัวดู ตัวใหญ่ๆเลยครับผม แต่วันนี้กุ้งถูกนะ ตัวใหญ่นี่ไม่ถึง350ไม่เป็น290
อ๋อ
เขาลดราคา
วันนี้กุ้งถูกนะครับผม มะเขือเทศ
เฮ้ย <laughs> เรียบร้อยแก้วผม
มาน้อยกินแล้ว เดี๋ยวคนละตัวครับพอดีเลยเอา
นนแพ็คสองเลย
ไม่ไหว คนละตัวนี่แหละ <laughs> กำลังดี
นี่ พี่ชอบกินผัก ผักหมดเลยครับผม
ต้องรูดพริกคำสุดท้ายต้องรูดพริก
มาครับคุณผู้ชมครับผมตัวสุดท้ายท้ายสุดครับผมกินด้วยกันครับวันนี้ตำกุ้งถาดตำถาดกุ้งสดนี่
ผมรู้สึกสะใจมากเลยวันนี้
สุดยอด
อืม
มันกรึบ มันกรึบ
เผ็ดเหรอ
แล้ววันนี้กุ้งสด กุ้งมันหวานใช่มันเด้ง
หวานด้วย <laughs>
ขว้างหางกุ้งเลยครับผม
หืม
ไม่เห็นอะ
ทำไมเหรอ
นนท์ขว้างหางกุ้งใส่ครับผม
เหงื่อ
ชื่นใจ เราอิ่มมาก
ล้างปากด้วยมะนาว
ขมเด้อ ขมเด้อ
ดูด
มะนาวขมอ่ะโอเคครับผมวันนี้ก็หมดครับผมทั้งถาด1.5 กิโลวันนี้ก็ตำถาดกุ้งสดนะครับผมแซ่บมากวันนี้ก็ชวนทุกคนมาแซ่บๆด้วยกันครับผมโอเคครับคลิปนี้นะครับผมกับน้องๆก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับและพบกันในคลิปต่อไปครับลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> ไอ้ดูแก้วไอ้